สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ บ่าวเฒ่าพาท่านผู้ชมครับเดินทางนะครับเนาะครับมารับชมต่องวดครับ ปู่578ครับพี่น้อง ครับงวดที่ผ่านมาครับ 5005 53กับแตกล่างบนนะครับเนาะ ครับมารับชมรับฟังน้ำกันครับเดี๋ยวจังเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับพี่น้องครับว่าปู่จะเน้นต่องวดตัวไหนเนาะครับเนาะครับ1 สิงหาคม 2565ครับบ่าวเฒ่าบอหลายพี่น้องเข้าไปกราบนมัสการปู่นำกันครับ กราบนมัสการครับปู่
ค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
เจริญพรเจริญพร
ครับ
ปู่
นมัสการครับ
เอาครับมี FC ทั้งฝั่งลาวเนาะปู่เนาะกับปู่เพิ่นว่า ได้โชคน้ำปู่อยู่นะครับ ฝากมาทำบุญครับบ่าวเฒ่าก็ได้นำมาถวายให้ปู่เลยเด้อ
พุทธ สาธุ FC
ครับผม ครับ
ขอให้เจริญเจริญ ร่ำรวยในหน้าที่การงาน
ครับ
มีสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ครับ
บ่แม่นแข็งแรงนี่ล่ะให้ตลอดไปเลยล่ะไป
ครับ
วันนี้ก็ให้ มีโชค มีชัย ให้อายุมั่นขวัญยืนนะ ด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ด้วยพรสี่ประการ ให้คุณพระรักษา คุณพระ พุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์จงคุ้มครองปกปักรักษา FC ทุกคนเด้อ
ครับ
ค่ะ
สาธุครับปู่สาธุ
ก็ ทาง ช่อง YouTube นี่ล่ะ
ครับผม
ทุกช่องเลยล่ะบ่ได้ประสงค์ว่าช่องไหน
ครับปู่ ครับ
ทุกช่องเลยขอมีความเจริญในหน้าที่การงานที่ตัวเองเฮ็ดอยู่ในขณะนี้
ครับ
สาธุสาธุเจริญเจริญ
ครับ สาธุครับปู่
ขอเข้าบนล่างอีกปู
<laughs> ครับปู่ จับคู่ให้ตองวดแล้วบ่ปู่
ก็ เรียกนั้นว่าได้ตึกแหได้ป่าบัดนี้ฝันเมื่อคืนนี่
ครับฝันแล้วบ่ปู่
ฝันเห็นล้อเก้า
ครับ
เมื่อคืนนี่
อืม
เพิ่นขี่เครื่องบินไปเพิ่นมันจะเป็นภูเป็นภาคภูเป็นเนินมันสิเป็นสูงๆบัดนี้เครื่องบินนี่จอดอยู่เทิงมันเป็นโรงเรียนเด้
ครับ ครับ ครับปู่
เพิ่นไปโรงเรียนไสล่ะเพิ่นไปรับเสด็จ
ครับ
โยมเขาไปรับเสด็จบัดนี้ปู่เพิ่นอยู่ทางใต้
โอ้ ครับปู่
นั่งอยู่เถียงนา คือเป็นเถียงนาเป็นเดินหน้าเดินหน้าน้ำแรงบ่ท่านนี่มีเขามีหยังเป็นเดินหญ้าแรง
อืม ครับ
บ้านเนี่ยนั่งไปนั่งมาโยมละท่วงโอ้ยปูปูปูเป็นหยังล่ะว่าซั่นคือควนแห้งเนี่ยว่าซั่น เบิ่งข้างๆมันจะหลวดบ้านนี้เครื่องบินบักใหญ่มันถึกไปมันจะมีควนออกต้องคนแม่นบ่ล่ะ
โอ้ ครับปู่
ว่าแม่นบั้งไฟตัวล้านที่ขึ้นแล้วเว้ยมันขึ้นนี่ลอมที่เราควนไปแล้วนั่นแม่นหยังล่ะ
<laughs>
เพิ่นกลับภูพาน
โอ
เพิ่นมาเสด็จมาโรงเรียนตะปูเพิ่นสิกลับภูพานแล้ว
้ ครับ โอ้
บาดนี้บ่ทันโดนบาดนี้ เครื่องบินน้อยๆแน่ๆเป็นบริวารอ้อมข้างไปคือเพิ่นเสด็จมาภูพานตะเก่าเป็นว่า
ครับแมนปู
มันจะมีเครื่องบินน้อยๆแน่เป็นอ้อมเพื่อที่อยู่กลาง
ครับ
นะเป็นแบบนั้นล่ะบ่เคยได้ฝันอ้าวโดนแล้วบ่ฝันเห็นล้อเก่า
อืม อืม
ฝันดีตัวนี่ว่ากันแบบนี้นะ
ครับปู โอ
ในความฝันน่ะ
้ ในความฝันเนาะปูเนาะ
ฝันเห็น พระเจ้าแผ่นดินพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมันดี
ครับปูอืม
มันเป็นมงคลสิริมงคล
ครับ
คิดว่า มันคือฝันแบบนี้บ่เคยฝันเห็นล้อเก่าจักเที่ยเนาะ
ครับ
ว่าฝันเมื่อคืนนี่ล่ะ มันจะเป็นลักษณะเดียวกันกับเพิ่นรับไปรับเสด็จนั่นล่ะเพิ่นสิกลับเนี่ยมันสิมีแบบว่าเครื่องบินเพิ่นเนี่ยอยู่กลางมันอยู่ทางข้างนี่ก็มีอยู่ทางนี้ก็มีเพิ่นสิรอบเป็นบริวารไปเสด็จไปกลับผู้พันน่ะนะในความฝันน่ะ
อืม ครับ รอบๆโอ้ ครับปู อืม
ว้าวฝันดีขึ้นว่ากัน
ฝันดี
มันที่บ่ถึงอีกซะบ่เลยครับ
อ่า
<laughs> มัวเข้าบนก็เข้าล่างคือเก่านั่นล่ะ
ครับ ชุดบนนี่จับคู่ให้แล้วมาปู
ว่า
ครับ
ตัดที่พระเฒ่ามาลงนั่นที่หาผู้ตัดอะเด้
อ่า ตัดระบบปู
ตัดแล้วนั่น
ตัดออก
เลขดับ
โอ้ ครับปู
ตัดแล้ว
ครับ
เหลือเท่านี้
ชุดบนโอ้เหลือสามคู่ท่านตัวปู
เหลือสามกู
โอ้ครับ เอาปู เด่นบน1กับ8นี่เด่นตัวใดหลายกว่ากัน
วงกลมให้สองหาง
เอาวงกลม8ดิปู ก็จะเด่น8หลายกว่าหนึ่งมันบ่ปู
เด่นเปียดหลายก็
โอ
หนึ่ง้มาเด่น
ครับท่านผู้ชม ย่ำบน ปูวา เน้นที่8เด่น8หลายกว่าหนึ่งพี่น้อง
แต่ว่า
ครับ
อย่าตัดเด้
และตัดมันมาปู
ว่ากันตัดหาสามเด้เอซี่ตัดหาสามเด้ตัดแม่นนี่ดีว่ะ
อ่า ครับผม
ครับ
อย่าลืมว่ากำลังวันนั่น
อืม ครับปู
15 ไปตัวหนึ่งจักตัวใดสิไป
ครับ
ว่าหันกำลังวันเสาร์มี10มันก็ไปศูนย์เห็นว่า
ครับ
ครับ
มานี่กำลังวัน จันทร์มี15จักหาจักหนึ่งสิไป
ครับ
ห้ามตัด
อืม
ห้ามตัดเด็ดขาด
ห้ามตัดเนาะปูเนาะ
ขันตัวนี้บ่ไปตัวนี้บ่ไปกระวังตัวนี้
14เนาะปูเอาปูบน เน้นที่84 85
แบบที่เป็นห้า
กับบ่ปู หรือตรงตรง
มันเด่นสองหางแต่ว่าตัวนี้กันไว้ร่องไว้ซะจะตัด
กันไม่ร่องไว้บ่ปู
ร่องมันบ่มักเพิ่งได้ก็จะตัดื
อ ม
ให้ร่องไว้ซะ
ครับ
ว่าหันเอฟซีบ่มักหาสามมักหาแปดหลายอย่างบอกว่า
อืม
<laughs> หาสามอยู่
ครับปู
มันตัดหาสามออกเนาะก็บ่ได้แล้ว
อืม ครับ
บัดนี้เทิงว่า จ่ายครึ่ง ก็ไปเล่นแล้วปู่ว่าหันก็ว่า 2กับ0มันจะไปหลักสิบเป็นบ่
ครับ อืม ครับ
ปู่มัก2มันบ่ไปมันไป0บัดนี้1กับ8หลักสิบ
อ่า ครับโอ้ เน้นที่85กับ84เนาะปูเนาะ14กับบ่ให้ทิมมันบ่ปู
หลักน้อยมันมีทีก็หา
โอ้ ครับ
ครับ
อืม
ปูครับเอาบินเก่ามาให้เบิ่งนะปู
นี่เด้อันเก่ามันก็ได้
โอ้ บนล่างเลยเนาะครับ
ครับแตกบนล่าง
สุดยอดนะครับ กลับมาแล้วบ่ปู
คือมันที่เป็น
ชุดล่าง
คือกัน
ครับ
อืม
ครับ
อยู่นี่มันเข้าบนกับล่างแต่ว่าบนมันเป็นกลับแม่นบ่
ล่าง ครับ ครับปู
อันนี้ก็สงสัยคือกัน
โอ้ ชุดล่าง9ตัวเดียวบ่ปู
เก้าตัวเดียวล่าง
9 หลักสิบ
หลักสิบว่าหันก็ว่าหาหลักสิบมันไปเทิง หน่วยบน
ครับ ปู91 94 96เน้นนี่บ่ปู96นี่บ่
ตัวนี้บานี่มันเป็นจังซี่
ครับ
มันคือจับยากใช่แล้ว <laughs> มันเป็นจังซี่ เลขตารางนั่นที่เข้ามาจับเด่นๆนั่นนะ
ครับปู
มันสิไปคือเก่าบ่
ครับ
92มาออก61 61แล้วก็มาออก53บวกกัน
ครับ ครับปู
ได้ 1 1ต้องไปบวก5ลบคงที่
ครับ ครับ
เท่ากับ
6
6 7 8ที่จะมาล่าง
ครับ
นะ3ตัวไปตัวหนึ่งล่าง
ครับ
มานี่6กับ1 เท่ากับ7
7
7ต้องไปบวก5
บวก5คงที่ ได้12 2 3 4ครับ
2 3 4
มา3เอาครับปู
เขาต้องจับตัวนี้
ครับ
บ้านนี้เรียกที่มาตัวใดบ้านนี้
3
ว่างคัน
3 บวก5
2 3 4มันผันเด่นตัวนี้แม่นบ่ล่ะ
3 ครับ ครับ
ขันแม่นเอาตัวเดียวได้เฮ็ดสูตรนี่ใส่มาตัวเดียวเลยนะจะอ่าน
เอา
<laughs> บ้านนี้5บวก3
เป็น 8 8บวก 5 คงที่
เป็น 8 8บวก 5คงที่
13 3 4 5ปู
เอ้ยมันไปใส่มันจะบ่ออกตัวนี้
เอา แต่ว่า ปูชุดล่าง9แต่ว่าปูขึ้นเด่นเด่น96ปู
ว้า ส่วน4
ชน4ครับ
งวดก้อนนี่ส่วน3
ครับ
ครับ
คือแต่ว่าเลขอยู่นี่มันกระเด็นตัวนี้แหละแต่สองหางนี่ละจักจะหางใด แต่ว่าอย่าตัดเถอะ
อย่าตัดนะปูเนาะครับล่าง9หลัก10ครับ91 94 96ปู
คันแ
ฟันที่96หรือ94
ม่นฟันเน้นๆคือฟันสองคู่นี้ตัวนี้
ครับ โอ้94กับ96ถ้าตามสูตรนั้นมามันบ่ปูถ้าตามสูตรที่ปู
มันเป็นเลขมาล่าง
ครับผม ไปครับชุดดับนะครับเนาะ ดับบนล่างครับพี่น้อง ครับ ดับบนล่าง ครับผม1551 5995 8338 3443 2772 7997 0660 6116ปปู ครับ
ที่ลงไปคลิปแรกนั่นเฮ็ดผิด
ครับปูมีหนึ่งหามันบ่ปู
เฮ็ดผิด เลขนาครั้งนี้หนึ่งมันไล่ผิด
ครับผม
บานนี้เอาตามนี้
ครับ
เทียที่แรกปูปรากฏมาเนี่ยมันที่มีจิ้มหาว่าแม่นว่า
แมนปู
ตัดออกเลยบานนี้เหลือเท่านี้
ครับ นี่ครับ ชุดดับนะครับเนาะท่านใดครับถามเขามาหลายอยู่ครับว่าอยากเบิ่งชุดดับปู578
ล่าง3หางบน3หาง
ครับ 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 เอาปู ครับ ฟันตามนี้เลยมาปู ชุดบนล่าง
มันแล้วอ่ะ
ครับ นี่ครับ ฝันดีปูฝันดีน้ำครับท่านผู้ชมครับ แคปหน้าจอเด้อครับพี่น้องนี่ครับ ปู่578ครับ เน้นแหละครับผม บนล่าง
มันออกตัวนี้แล้ว มาออกตัวนี้แม่นบ่
แม่นปู
เอามานี่
ครับ
เท่ากับ
ท่านผู้ชมครับ นี่ครับ บนนะครับเนาะ 1 กับ 8 ปูเน้นที่ 8 เด้อครับพี่น้อง
วิ่งไปสองตัววิ่งไปเลย
ครับปู
ว่าหัน
ครับ ปูจับคู่เด่นนะครับ 84 85 ครับ นี่ครับ เด่น 8 ครับท่านผู้ชมครับ ปูว่าตรงๆ ไม่ต้องกลับ 14 ไก่ทิมปูว่าครับผม ครับ วิ่ง 1 กับ 8 ครับ แต่ว่าปูเน้นที่ 8 นะครับ ล่างครับ 9 หลัก 10 ครับ 91 94 96 เน้น 2 คู่ครับ วงที่ 2 คู่ 94 96 ครับ นี่ครับ วิ่งล่าง 9 ตัวเดียวนะครับเนาะ ครับ มั่นใจตามนี้คือเก่าเนาะปูเนาะ
ว่า
ฝันดีพร้อมเนาะปู
มันก็
ครับ ท่านผู้ชมครับ ฝากไว้คือเก่าครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ เงินไหลนองทองไหลเข้าทุกท่านครับ พ้อกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ